เจริญพร วันนี้มาคลายความสงสัยของญาติโยม เกี่ยวกับเรื่อง การ บรรลุธรรมของพระเจ้า มีคำถามว่าก่อนหน้าที่พระองค์จะประสูติเนี่ย ก่อนจะมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ได้บรรลุธรรมก่อนหน้านี้ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นสืบเนื่องมาจาก เรื่องราวของ พระรูปหนึ่งนะ ที่เขา อ้าง ผิดผิดถูกถูกมาเนาะ ว่าเขาน่ะ เข้าใจอย่างนี้ แล้วเขาก็สอนแบบนี้เลยลองฟังคลิปต้นเรื่องก่อนนะ
ตาม แต่ไม่คิดพิจารณา ซึ่งถ้าคิดพิจารณามันก็ต้องรู้โดยสามัญสำนึก เฮ้ยคนไม่เคยเป็นอริยะแล้วจะมาสอนคนให้เป็นอริยะมันจะเป็นไปได้ยังไง เชื่อได้มาเนี่ย พูดหลายครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนาคามีจะกลับมาเกิดก็กลับมาได้ จะยากเย็นอะไรโลกใบนี้กลับมาเกิดตั้งหลายครั้งแล้ว พระอรหันต์ก็เหมือนกัน ได้ได้มาก็พูดถึงขนาดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนซึ่งอันนี้ก็มีหลักฐานปรากฏในพุทธวงศ์
อ่ะ ได้ยินชัดเจนเนาะ กล่าวอ้างว่าในคัมภีร์พุทธวงศ์เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เคยเป็นพระอรหันต์มาก่อน อันนี้คืออ้างคัมภีร์ชัดเจนนะ แต่เรียกว่าอ่าน ไม่ชัดอ่ะ เข้าใจผิดหรืออ่านไม่ครบถ้วน จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ของท่านเนี่ยทำให้ท่านเข้าใจผิดเพี้ยน ท่านเข้าใจของท่านไม่เท่าไหร่แต่ดันไปสอนลูกศิษย์ลูกหา ให้เข้าใจตามนั้นเนี่ยมันพลาดเดี๋ยวเรามาดูคัมภีร์ที่ท่านอ้างแล้วกันว่าเนื้อหาจริงๆเฉพาะเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าอย่างไร แต่มาจะแชร์คัมภีร์ที่ท่านอ้างเนาะ ซึ่งเป็นฉบับพระไตรปิฎกเลยนะ อ่าอันนี้ก็ เปิดให้ท่านทั้งหลายได้ดูนะ พระไตรปิฎก พุทธวงศ์นะครับ เราจะเห็นว่า ข้อความนี้นะ พุทธวงศ์เล่มที่เก้าภาคสองหน้า หก เก้าหนึ่งนะครับ จะเห็นข้อความว่า พระนิยตโพธิสัตว์ถึงพร้อมด้วยองค์ครบถ้วนอย่างนี้ แม้ท่องเที่ยว ไปตลอดกาลยาวนานนับร้อยโกฏกัป ก็ไม่เกิดในอเวจีและในโลกันตาริกะนรก ไม่เกิดใน นิชามะตันหิกะเปรต หุปปิปาสิกะเปรต กาละกันชิกาสูร แม้เข้าถึงทุกขติ ก็ไม่เป็นสัตว์ขนาดเล็ก เมื่อเกิดในหมู่มนุษย์ ก็ไม่เป็นคนตาบอดแต่กำเนิด โสดก็ไม่วิกลบกพร่อง ไม่เป็นคนใบ้ ไม่เป็นสตรี ไม่เป็นคนสองเพศ และไม่เป็นบัณฑิต นิยตโพธิสัตว์ ไม่เป็นผู้นับเนื่อง ดังกล่าว พ้นจากอนันตริยกรรม มีโคจรบริสุทธิ์ในภพทั้งปวง ไม่เสพมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นว่ากรรมเป็นอันธรรมมีผล แม้อยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย ก็ไม่เข้าถึงอสัญญีพรหมอสัญญีภพนะ ทั้งไม่มีเหตุให้ไปเกิดใน เทพชั้นสุทธาวาส เป็นผู้น้อมไปในเนกขัมมะ เป็นสัตบุรุษไม่เกาะเกี่ยวในภพใหญ่น้อย บำเพ็ญแต่ โลกัตถจริยาทั้งหลายบำเพ็ญบารมีทั้งปวง นะอยากจะเน้นตรงนี้นะเน้นว่า พระองค์เนี่ย ไม่มีเหตุให้ต้องไปเกิดในสุทธาวาสหมายความว่าไงคือไม่ได้บรรลุอนาคามี ผู้ที่บรรลุอนาคามีหลังจากตายแล้วจะไปเกิดชั้นพรหม สุทธาวาส อันนี้ชัดเจนเลยไม่ได้บรรลุอนาคามีก็ไม่ต้องพูดกล่าวถึงอรหันต์นะ คือในนี้ไม่ได้กล่าวว่าท่านเป็นอรหันต์ ทำไมล่ะทำไมถึงว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายนิยตโพธิสัตว์ ว่าหมายถึงอะไรมาดูอรรถกถาของพุทธวงศ์คัมภีร์นี้นะ กล่าวถึงนิยตโพธิสัตว์ เริ่มจากตรงนี้เลยเนาะ ในนิทานการไกลนั้น พระโพธิสัตว์ของเรา ทำอธิการในสำนักพระพุทธเจ้า ยี่สิบสี่พระองค์มีพระทีปังกรพุทธเจ้าเป็นต้น มาถึงสี่อสงไขยกำไรแสนกัป แต่ส่วนการภายหลัง ของพระผู้มีพระภาค กัสสปะไม่มี พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นเว้นแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็คือหลังจากพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะแล้วพระองค์ก็ อุบัติขึ้นมานะ ก็เรียกว่ามา ประสูติ ได้ มีโอกาสปฏิบัติธรรม เข้าถึงธรรมบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วลองดูดีครับว่าพระโพธิสัตว์ผู้ได้พยากรณ์ในสำนักพระพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์ ก็ทรงบำเพ็ญพุทธการกธรรม มีทานบารมีเป็นต้น ก็คือบำเพ็ญอะไร บำเพ็ญทานบารมี ศีลบารมี เนคขมะบารมีเป็นต้น ทั้งหมด สิบ ประการนะ ตรงนี้ไม่ขออธิบายรายละเอียดนะ ถ้าใครสนใจก็ซักถามคอมเมนต์มาได้นะ จริงๆเคยพูดถึงหลักธรรมทั้งสิบประการนี้มาก่อนหน้านี้แล้วในคลิปก่อนๆ เดี๋ยวมีโอกาสจะแปะลิงก์ให้นะ พระโพธิสัตว์ผู้รวบรวมธรรมแปดประการเหล่านี้ว่าอภินิหารย่อมสำเร็จได้ เพราะรวบรวมธรรมแปดประการคือ หมายความว่าไง หมายความว่าท่านมีคุณสมบัติแปดประการนี้จึงได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า ว่าบุคคลนี้ต่อไปวันข้างหน้าจะได้เป็นพระเจ้าแน่นอน ได้แก่หนึ่งเป็นมนุษย์ สองเป็นบุรุษเพศ สามมีอุปนิสัยสมบัติบรรลุธรรมได้ คือขณะนั้นๆเนี่ย บรรลุธรรมได้นะ มีความพร้อมอ่ะ แต่ไม่บรรลุ นะข้อที่สี่คือพบพระพุทธเจ้าขณะที่ยังทรงพระชนอยู่ คือได้เจอพระพุทธเจ้าตัวเป็นๆว่างั้นเถอะ ข้อที่ห้าบวชเป็นดาบสหรือภิกษุอยู่ ก็คือ บุคคลที่ชื่อว่าพระพุทธสัตว์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เป็นนักบวช นอกศาสนาหรือเป็นพระในพุทธศาสนาแหละ ต่อมาได้สมาบัติแปดและอภิญญาห้าตรงนี้สำคัญมาก สมาบัติแปดก็คือได้ฌานอะได้สมาธิขั้นสูงว่างั้นเถอะ ส่วนอภิญญาห้าคือหูทิพตาทิพมีฤทธิ์ รู้วาระจิตผู้อื่น อะไรทำนองนี้นะ แต่ไม่มีข้อที่หกก็คือละกิเลสไม่ได้ ข้อที่เก้าคืออาจสละชีพแก่พระเจ้าได้ คือมีจิตใจเสียสละ ให้แก่พระองค์ แม้กระทั่งชีวิตก็ยินดีสละให้ได้ ข้อที่แปดคือมีฉันทะอุตสาหะบำเพ็ญทุกขการกธรรม ก็คือมีความเพียรพยายามนะมีมีฉันทะคือความรัก อุตสาหะความเพียรพยายามที่จะ บรรลุเป็นพระเจ้า ยินดีที่จะบำเพ็ญเพียร แน่นอนพระเจ้าเราก็ฝึกฝนตัวเองแบบเนี้ยทุกๆภพทุกๆชาติ และทุกๆครั้งที่เจอพระเจ้าแต่ละพระองค์ตลอด สี่อสงไขยสมณกัปคือยี่สิบสี่พระองค์นั้นนะนะพระองค์ก็เป็นบุคคลที่ มีสมาบัติ แปด อภิญญาห้า คือชัดเจนว่าไม่ได้บรรลุ อาสวัคยญาณซึ่งเป็นอภิญญาข้อที่ หก เพราะฉะนั้นการที่จะอธิบายว่า พระเจ้าได้เคย ตรัสรู้เป็นพระเจ้ามาก่อนในนี้หรือตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วประสงค์จะกลับมาเกิดอีกก็ทำได้ อันนี้เป็นการกล่าวอ้างของคนที่เข้าใจผิด และคิดไปเอง ตีความไปเองตามความเชื่อตามความเห็นของตัวเอง ถามว่ามีผลเสียอย่างไร ถ้าเชื่อแบบนี้ ผลเสียก็คือ คำอธิบายที่ว่า บุคคลผู้หลุดพ้นจากกิเลส ทั้งปวงแล้วคือเป็นพระอรหันต์แล้วยังมีเยื่อใยที่จะมาเกิดในภพภูมินี้อีก ยังมีตัณหาที่นำพาให้เกิดอีก ตัณหามีความอยาก ที่จะเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้น พระเจ้าเคยตรัสว่าตัณหาเป็นยางเหนียวทำให้เราต้องเกิดแล้วเกิดอีกใช่ไหม อันนี้คือ พระพุทธองค์ตรัสไว้ คำเต็มๆก็บอกว่า วิญญาณเนี่ย เป็นเหมือนเมล็ดนะเหมือนพีชัง เป็นเมล็ดพืช ส่วนกรรมเนี่ยเป็นเหมือนนา และ ตัณหาเนี่ย เป็นเหมือนยางเหนียว หรือเชื้อมันอะ หรือจะพูดสมัยใหม่ก็จะว่าอัตราการงอกเนาะ มีโอกาสงอกได้ ถ้ามันแห้งแล้วด้วยการ ไปรนไฟไปคั่ว หรืออาจจะไปต้มก็ได้นะ ต้มแล้วตากแห้งผึ่งแห้งนี่นะ มันก็ไม่งอกแล้วใช่ไหมเมล็ดพืชใดๆก็แล้วแต่ หรือมันแห้งของมันเอง จนอัตราการงอกเหลือศูนย์เนี่ย ก็ไม่เกิดแล้ว พระอริยเจ้า โดยเฉพาะยิ่งพระอรหันต์ ก็เป็นแบบนั้น คือ ตัณหาความทะยานอยากที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดท่านไม่มีแล้ว ก็ไม่ต้องกล่าวถึงว่าท่านจะมาเวียนว่ายตายเกิดหรือเปล่า เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้วเราจะไม่สับสน เราจะไปเชื่อหรือคล้อยตาม พระหรือใครก็แล้วแต่ที่สอนผิดๆวันนี้ก็ ตอบโจทย์หรือข้อสงสัยของท่านหลายที่ติดค้างหรือสงสัยเรื่องนี้ ใครมีประเด็นอะไรนะที่สงสัยที่เราพูดไปบางจุดอาจจะไม่ชัดเจนอยากให้ขยายอยากให้ตอบ ก็สามารถจะ คอมเมนต์ แนะนำพูดคุยมาได้ เจริญพร